ก็ชำแหละเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าถาดกลางเนี่ยก็จะมีเมือก 11 ปีนะไม่เคยตัดล้างเลย สภาพตามนี้เลยนะ โอเค เราก็ไม่ต้องรีวิวเยอะหรอก เดี๋ยวทำไม่หวาดไม่ไหวแล้วแม่งลูกค้าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เต็มหมดแล้ว เนี่ยรูถาดน้ำทิ้งหลังเนี่ยตันอย่างเงี้ยบางทีถาดมันตันอย่างนี้นะ บางทีน้ำล้นถาดที่คนโทรมาถามผมน้ำล้นถาดทำไง แต่อันนี้ถาดมันเฉียงมาท่านี่เหมือน TCL เลย TCL ถาดน้ำทิ้งเฉียงเงี้ย แต่ถ้าเป็นของมิโซมันจะเฉียงตรงกลางเอียงซ้ายเอียงขวา เปอร์เซ็นต์ที่ถาดจะตันมีไหมมี ยิ่งมิตซูบิชิ Heavy Duty เนี่ยนะรูถาดน้ำทิ้งตัวเนี้ยมันทำรูเล็กมากเลย แต่ตัวใหม่มันแก้ไขแล้วก็ทำรูใหญ่ ใหญ่มโหฬารเลย ฟินคอยก็จะคึกเคอะตันข้างในเนี่ยเชื้อราเนี่ย บางทีอ่ะช่างล้างแอร์บางทีลูกค้าก็ไม่ได้ยืนดูแล้วยืนดูไม่ได้หรอก จะไปเกะกะหน้างานเขากันเนี่ย สภาพอย่างเงี้ย อยากให้ดูผมล้างนะเกรฟส่องขึ้นฟ้าทะลุทุกช่องทุกรูเลยเนี่ยเชื้อราทั้งนั้น ด้านหลังฟินคอยด้านหลังตัวเนี้ยช่างนี่ถ้าไม่ละเอียดจริงๆเนี่ยผมว่าบางคนไม่ล้างเลยนะแม้แต่ผมถ้ามันติดชิดฝ้ามากผมก็ล้างไม่ได้ไม่งั้นผมพูดตรงๆ ผมก็ไม่มาไประเบิดฝ้าเพื่อจะล้างฟินคอยข้างหลังเนี่ย ตัน เพราะฟินคอยเป็นรูปตัววีเนี่ย เราเห็นช่างล้างเราก็จะล้างแต่ด้านหน้าเงี้ยโอ้โหสะอาดกริบเลย สะอาดกริบแม่งไปตันตรงกลางนู่นไปตันข้างในนู่นล้างด้านหน้าสะอาดแต่มาตันฝั่งนี้แทน ก็เป็นเรื่องปกติครับ ราคานั้นก็ทำได้แค่นั้นจริงๆครับ ผมไม่ได้โจมตีพวกพี่นะ แต่ของผมอ่ะผม special ผมคือตัดล้างอย่างเดียว ผมตัดล้างอย่างเดียว ลูกค้าจะรู้จักผมจากการตัดล้าง เพราะฉะนั้นไอ้ล้างแบบธรรมดาน้อยคนที่จะโทรว่าพี่มาล้างแบบธรรมดาจะไม่ค่อยมีส่วนมากครับ option ผมจัดเต็ม โอเคครับ